ค่ะวันนี้ไม่เข้าบริษัทนะคะรู้สึกเหนื่อยมากเดี๋ยวไว้เจอกันช่วงบ่ายบายค่ะ
อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณอัญยอน
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาท่าไทยมัสตาร์ดยินดีต้อนรับค่ะ
อ๋อดีใจที่ได้พบคุณ
ค่ะไม่เจอกันนานเลยนะคะ
ฉันทำงานหนักมากเลยค่ะช่วงนี้
ค่ะเดี๋ยวมาท่าจัด full course ให้นะคะ
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะ
จะถือกระเป๋านะคะ
ขอบคุณค่ะถือดีๆนะคะเดี๋ยวชาแนลฉันขู่ คุณมาท่าคะห้องน้ำร้านคุณกดไม่ลงเลยอ่ะ
อุ้ยต้องขอประทานโทษด้วยนะคะคุณอัญยอน
ไม่เป็นไรละค่ะฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะเสื้อคลุม VIP จากประตูน้ำ
เราเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ดีคะ
นวดไทยเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะบรรยากาศที่ร้านของคุณก็ยังดีเหมือนเดิมเลยนะคะทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกเต็มไปหมดเลยอ่ะอ๋อตรงนั้นละค่ะ
แต่หลังคุณอัญยอนแข็งเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะคะ
คุณจะบอกว่าแข่งมันเหรอคะ โอ้
เสร็จแล้วค่ะคุณอัญยอน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ไวจังเลยอะ
ไปต่อด้วยซาวน่านะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะคุณอัญยอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการซาวน่านะคะ
ฉันเปียแฉะได้แล้วเนี่ย อะไรอ่ะ
ก็ซาวน่าไงคะ
โอ้ให้ตายเถอะโรบินส์
นี่คือศาสตร์ของการอบสมุนไพร ที่ทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งและกระจ่างใส
อะไรอีกคะ
อุ๊ยลืมเดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดกับใบตะไคร้ก่อนนะคะ
ฉันเป็นคนนะคะไม่ใช่กิมจิคุณบาท่าโอ้ตายเถอะ
ขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะคุณอัญยอน
ฉันไม่ชินกับห้องนี้เลยอะครั้งที่แล้วฉันยังไม่ได้มาเลยค่ะโอ้ น้ำแร่จากฝรั่งเศสเลยคะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกปวดเยี่ยว คุณมาท่าคะเดี๋ยวค่ะช่วยใช้กลูต้าเบอร์รี่บอดี้สครับผิวให้ฉันหน่อยนะคะฉันรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันตากแดดบ่อยผิวฉันคล้ำมากเลยนะคะ
กลูตาเบอร์รี่บอดี้สครับ by ชมของดีที่ร้านมาทำมาสาจแอนด์ Spa เลือกใส่สครับกระปุกนี้เขาบอกได้เลยว่า เนื้อละเอียดบ่บาดผิวขาดหัวหอมหอดเมียซอยผลัดเซลล์ผิวยังอ่อนโยนปรับผิวให้กระจ่างใส รอยดำจางลงอย่างไวผิวเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื่น เนื้อสครับแตกโตเป็นน้ำนม เพราะมีสารสกัดจากน้ำนมเขาแท้ๆ ผิวแพ้ง่ายกับใส่ได้คุณอันยอนลูกค้าระดับ Platinum มาทำมาสาจแอนด์ Spa ขอยกให้กลูตาเบอร์รี่บอดี้สครับ by ชม เป็นสครับแห่งปีของสาวๆ สายสครับอย่างเฮาจัดไปเลยจ้าอย่ารอซา
หอมจังเลยค่ะ
หอมสิคะกลูต้าเบอร์รี่บอดี้สครับเนี่ยเนื้อสครับของเขาเนียนมากเลยนะคะและที่สำคัญมันก็จะแตกตัวเป็นเนื้อนมเลยเนี่ยเห็นไหมเนื้อละเอียดช่วยผลัดเซลล์ผิวผิวของเราจะหม่อนมากเลยเลยค่ะโอบมาเลยค่ะคุณมาท่าโอ้นี่ไม่ต้องขัดฉันแล้วนั่งลงเลยค่ะขัดด้วยกันค่ะฉันชอบฝักบัวที่ร้านคุณจังเลยอ่ะ
ชอบไหมคะ
หอมไหมคะ
หอมมากเลยค่ะ
โอ้ยหอมมากรู้สึกเหมือนผิวของฉันได้รับการปรนนิบัติภายใต้แสงของดวงจันทร์ อุ๊ยดูสิคุณวาท่าแตกตัวเป็นน้ำนม
ค่ะ
อ๋อหอมมากเลยอ่ะ ร้าน Spa ของคุณเนี่ยฉันยกให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจเลยนะคะนอกจากจะได้อาบน้ำแร่แล้วร้านของคุณก็ยังใช้กลูต้าเบอร์รี่บอดี้สครับด้วยเอ้าจะซื้อไปทำที่บ้านได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะเพราะมันหอมมาก เอ๊ะว่าแต่ใครเป็นเจ้าของร้านคะเนี่ยทำไมอยู่ดีๆฉันก็มาสครับให้คุณน่ะโอ๊ยเพลินไปหน่อยนะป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 ะ ฮัลโหลมันอยู่ที่เวนิสเลย <laughs>